จบแล
จบแล้
้
ว
ว
เธอฉันไม่มีแรงอ่ะฉันแบบอ๋อ
ตอนนี้คือแบบ ต้องตัดขายัง
ตัดกูตัดไปสองข้างแล้ว ก็คือสุดๆไปเลย ที่สุดแล้วเตย
ฉีดอินซูลินก็ไม่ช่วยอ่ะความหวานมันพุ่งปรี๊ด
ไม่ช่วยเบาหวานขึ้นไม่ไหวแล้วทุกคน
พุ่งปรี๊ด
สุดๆไปเลยบอกเลย
โอ้สุดยอดจริงๆตั้งแต่เริ่ม
อี พีนี้คือกำลังกลมกล่อมมากเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าแบบมันน่ารักมากแบบ
อืม นะแล้วความสัมพันธ์โคตรแบบพัฒนาสุดๆจริง
ตะโกนตะโกนออกมาเลยสิจ๊ะว่าเธอคือเมียของฉัน
หรือจะให้เป็นผัวก็ได้นะ
โอ๊ ย
เออ
มึง
มึงน่าร
กูทำยังไงัดีอ่ะกูอยากกูนั่ง
ก คือโลกนี้มีแต่เขาสองคน
กูนั่งคิดแล้วว่าทำไมไม่มีอย่างนี้บ้างวะสามสิบปีกูไปอยู่ไหนมา
มึงอยู่ที่เดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิม
กูแบบว่ากูไปอยู่ไหนมาทำไมกูไม่มีแบบพี่พายุแบบน้องเลนอะแบบกูไปโอกูไป
อยู่บ้านมึงไง
open house กูก็เดินไม่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยเจ้าค่ะ
ไม่มีไม่มี
อะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง
รุ่นพี่มาทักมีบ้างไหมมี แต่ทำเป็นแบบหน้าที่
มี นาทีเออ
ใช่
หน้าที่
ไม่ได้มีแบบว่า
แค่แนะนำเฉยๆ
แนะนำเฉยๆ
แค่นั้นเฉย
เออ
งงมาก
ไม้ทงไม้ทีไม้โปรเทคเตอร์
ไม่มีเลย
เป็นเครื่องเอ่ออวยพรให้เราสอบติดมีไหมไม่มีเลย
รู้งี้เข้าคณะวิศวะดีกว่า
ผู้ชายเยอะ
กูไปเรียนอะไรมนุษย์
เป็นยังไงล่ะ มนุษย์มีแต่เพื่อนผู้หญิง
เออ
หวังอะไรอ่ะเราอ่ะ ชอบมาก
ไม่ทันแล้วเต้ย
ไม่ทันแล้วแต่ซิล
เออตอนนี้ช้าไปสิบปีแล้วเนี่ย
แต่ซิลว่าซิลช้าไปสิบปี
ชาไปสิบปีละโหย
เออ
ลุงงี้ไม่ต้องเลือกคณะตามที่เราอยากเรียนหรอกเนาะ
เออ
เลือกที่จุดเป้าหมายในชีวิตดีกว่า
แล้วที่เราหมายว่าแล้วว่าเราชอบแบบไหน
ไอ้ ตลกไม่ไหวโอ๊ย
น้องๆฟังบอกอ้าว
เออ
นี่นี่ได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างตอนนี้
อะไร
เธอแต่นะ
อันนี้ได้จากชีวิตพวกพี่นะ
เธอมันดูแล้วมันมันมันเติมเต็มความฝัน
อืม เป็นความฝัน
เติมเต็มความฝันนี่คือความฝันกู
อยากเป็นเลน
อยากเป็นเลนครับอันตอนครูแนะแนวมหกอาชีพในฝันเป็นเลน
แล้วมหกยังไม่มีนะเลนอะ
เรื่องว่า
แล้วถ้า เอช อาร์ ถามว่าอนาคตอีกห้าปีข้างหน้า
เป็นเลนอยากเป็นน้องเลนในเรื่อง
ของพี่พายุ
บรรยากาศรัก
โอเค
มือ เลนคือความ ถามว่าชีวิตเลนเนี่ยคือความฝันกูทุกอย่าง
อืม
หนึ่ง ซ้อนบิ๊กไบค์
เออ
เขามารับหน้าบ้านโทรหาแม่
เออ
ขออนุญาตให้ศึกษา
ขออนุญาตขออนุญาตให้เซ็นสับ
ชวนไปนอนพาไปดูหนัง
เออ เออ
พาไปกินข้าวตื่นมาหากับข้าวให้
โอ้ย ร้องเพลงให้ฟัง
เออเขาให้ร้องเพลงให้ ความฝันความฝันอีกความฝันอีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้มีคนอุ้มมังเหมือนกัน
โอ้ยจะไม่ไหว
อยากให้มีคน อยากให้มีคนอุ้มมังบนเคาน์เตอร์
โอ้ย
หนึ่งหาหัวตัวใหญ่ เพราะเราตัวใหญ่เพราะเราตัวใหญ่
สำคัญที่สุดอะ สำคัญที่สุดคือหาผัว
หนึ่งหาหัวตัวใหญ่ เพราะเรากลับไปตัวจิ๋วเท่าน้องเลนไม่ทันละ
โอ้ยเหนื่อย
หาหัวตัวใหญ่ก่อนตอนนี้
โอ้ยเหนื่อย
คอย
โอ้ยน้ำตาไหล คำำตาไหลเลยอะ
อยากเป็นเลน
เรารู้สึกว่า
แม่งเอ้ย
ความฝันสูงสุดตอนนี้นะ
อยากเป็นเลน
ความฝันสูงสุดตอนนี้นะอยากเป็นเลนอะ
ทำไม
โอ้ย
ใครมาถามว่าจะตอบว่าอยากเป็นเลน
อยากเป็นเลนอ่ะ
มึงแบบ น่ารักมากอันนี้อวยน้องบอสเป็นการส่วนตัว
อ่ะ
ได้ได้
นิดนึง
จัดไป
ทุกคนไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยแบบเลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โดนแบบแรงมากเรารู้สึกว่าเขาแบบ
มีเสน่ห์มาก
ธรรมชาติมาก อันนี้ชื่นชมชื่นชมมากไม่รู้อีอีคุณแม่แม่ไปเจอที่ไหนพี่เมย์มึงโอ้โห
มีเสน่ห์มากจริง คุณเมเม่ สุดยอดเลยนะ
โชคดีมากนะอันนี้เราเรากล้าพูดเลยอะว่าค่อนข้างที่จะเป็น
อืม
character ที่แบกเรื่องอยู่
อืม
ถ้าพี่พายุไม่มี character
แบบนี้เนาะ
ประมาณนี้อะ เราจะไม่ได้ตกหลุมรักและไม่ได้อินกับความรู้สึกที่ทำไมเรนถึงจะตกหลุมรักคนคนนี้ได้เลยอะ
อืม อืม
คือพี่พายุแม่งต้องเป็นคนที่แบบ boyfriend material แล้วก็เช็ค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 ได้แบบ
จริง ทุกอย่างเลย
ได้ทั้งหมดอันนี้ชื่นชม scouting ชื่นชมคุณเมเม่ชื่นชมทีมแบบ
อืม
เฮ้ยเราดีใจกับ you จริงในฐานะแฟนนิยายคนหนึ่งแต่ไม่ได้อ่านเรื่องนี้ปกติอ่านมาหลายเรื่องตั้งตามตั้งแต่สมัยแบบ
อืม อืม เออเพราะว่าเป็นแฟนนิยายคุณเมเม่
ใช่เราอ่านทานไทยเอ่ยแบบพี่สารข้าวปั้น
อืม อืมอืม
blah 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 และอีกมากมายแก่กองนะคะแต่เรื่องเนี้ยไม่ได้อ่าน
อืม
เรารู้สึกว่าแบบ เราดีใจแทนเขาอะที่เขาสามารถทำให้
อืม
character ที่เขาเขียนมาแล้วมันออกมาแล้วทำให้คนดูรู้สึกอินร่วมได้คือตอนที่เราแต่งนิยายเราแต่งยังไงก็ได้ให้คนคนหนึ่งมันดูเวอร์แค่ไหนก็ได้คิด
ออกมาเป็นแบบนี้ได้เออ อืม
อืมแต่พอมาเป็นแต่พอมาเป็นภาพ
ออกปะ มันจะเป็นยังไงก็ได้แต่พอแบบพอมันเป็นภาพที่สามารถแบบ รู้สึกได้อะ
มีอยู่จริง
น้องบอสคือเช็คทุก point นะ
จริง
นี่แบบนี่กล้าพูดอาจจะ bias นิดนึงเพราะว่าคือนี่ชอบคนหน้าประมาณนี้
อืม เป็น type ย่อมจริง
ทำ เออคือแบบตั้งแต่ตอนแรกที่ตกลงว่าจะทำที่เพื่อนพูดใน อี พี หนึ่งอะตรงแบบนั้นเลยคือนี่แบบแพ้มากพอเตยส่งรูปมามึงใครวะดีมากเลยอ่ะกดจองเลยครับ
ขำมาก ขำมาก
อีเตยก็บอกว่ามึงเขาเป็นพระเอกบรรยากาศรักนี่ก็บอกโอเครัดคิวมาเลยจ้า
เออ ทำเลย
แล้วคือสามตอนแรกก็ไม่ว่างไงหลังจากนั้นก็พยายามเคลียร์คิวมาตลอดนะทุกคนคือแบบเอออยากดูฉันอยากดูแล้วฉันก็รู้สึกว่าแบบฉันชอบความที่
อืม อืม
เขามี dynamic ในการเล่นสูงมาก
อืมอืม
ใช่
อันนี้ก็ต้องชื่นชมไปไปยังครูสอนการแสดง
การแสดง
acting coach และ
โค้ชเออ
ทุกๆอย่างคือใครรู้ประวัติน้องหรืออะไรมาบอกได้นะคือเราไม่รู้ว่าพื้นเพน้องก่อนหน้านี้เคยเคยทำอะไรหรือเคยเล่นอะไรมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยคือคนที่แบบมารู้จักเขาจากเรื่องเนี้ยฉันให้ผ่านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเคยทำอะไรยังไงหรือเคยเล่นอะไรมันหรือเปล่าอืม จริงจากเรื่องนี้เหมือนกัน จริง
เป็น character ที่
อืม
อีเฮียมึงต้องตกหลุมรักเขาสักทางหนึ่งแบบได้แน่ๆไปคิดออกปะ
มึงคือแค่เขามองมา
มึง
<laughs> สายตาเขาอะ
มึงกูรู้สึกว่าเขามีน้ำหนักของการแบบ
เนอะ
ทอดสายตาคำพูด dynamic ของการแบบ
การ ถูกรอยยิ้ม
ปล่อยปล่อยทีละ
อืม
แม้แต่แม้แม้แม้แต่การการเคลื่อนไหวของร่างกายแบบการจะไปลูบ
จึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ย อืม
มี
หัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื
เสน่ห์มากๆอะ
มันดูแบบมันดูมี
ม
ธรรมชาติเนาะ
ความหมายมันดูมีอะไรทุกอย่างเลย
จริง เลยบอสเก่งจริงอันนี้แบบเรายอมรับเลยเราแบบเขินทุกอย่างแบบเขาเริ่มจะหมั่นเคี้ยวน้องเราก็หมั่นเคี้ยว่ตามแบบหน้าแบบ
ถูก ใช คือหน้าเขามันสื่อมากว่าเขาคิดอะไรอยู่คือการแสดงเขามันออกมาแบบ inner มันมามากๆเลยอะ
เอ อเก่งอ่ะ ยากนะ ยากมากเพราะเป็น character ที่แบบ มึงมึงมึงต้องเป็นคนที่ดูจับต้องไม่ได้ ดูไม่มีอยู่จริง
อืม
ดูเป็นคนเว่อร์เวอร์อะ
คาริสมามัน คาริสมามันท่วมท้นมาก
อ๋อ
อืม
แต่มันมันดูไม่ได้เวอร์แต่มันดูมีอยู่จริงเนาะแบบ
จริงใช่
ดูเหมือนจับต้องได้แต่เราหาไม่เจอ
เราไม่มีไง ไปอยู่ไหนมาก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่เจอ
จริงๆเราก็ไปนู่นไปนี่แต่ว่าไม่มีแบบ
ไม่
ไม่มีเลย
นี้ไม่มี
เจอ
ไม่เคยมีเลยเจ้าค่ะ
เลยใช่
ไม่มีเลยจริงๆทุกคน
เฮ้อ
แม้ว่าจริงๆแล้วตัวบทซีรีส์มันไม่ได้เดายาก อันนี้ก็ต้องยอมรับสามารถ
อืม อืมอืม
ใช่
พากตามไปได้แบบตลอดทางเลย
แบบเราจะรู้ได้เดาได้ว่า
ใช่คือมันค่อนข้าง
จะพูด
จะ
แบบ
อะไรดำเรื่อง
เป็นยังไง
ใช่มันไม่ได้ยาก
จะไปยังไง
มันมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเสน่ห์ของการดูมันไม่ใช่การเดาเรื่อง มันไม่ใช่ซีรีส์แนวแบบ
เดาพล็อต
แนวคาดเดา
คิดมากมาย
เออ
แนวแบบโอ้โห ต้องมานั่งเดาความรู้สึกหรืออะไร
อืม
คือซีรีส์มันเล่นง่ายอยู่แล้วนะ คนสองคนรู้สึกดีๆต่อกัน
อืม
จบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบจริงๆ คนดูอะต้องการแค่นี้นะคือความรักที่มันเคลียร์แต่ทำยังไงให้เรารู้สึกว่า
อืม
มึงรักกันจริงๆ
เออ
ใน timing ที่มีเวลาจำกัดแค่เจ็ดตอนเนี้ย มึงทำยังไงวะ
อืม
ให้เรารู้สึกว่าแบบ เออ มึงโหยหากันปรารถนาต่อกัน
อืมอืม
หวังดีต่อกันในแง่มุมไหนบ้างในความแตกต่างของ age gap ทุกอย่างที่เข้ามาหรืออะไรอะ
ของไลฟ์สไตล์ด้วยเนาะแบบว่า
เออ คือเรารู้สึกเฮ้ยมันมันสนุกเพราะว่าเราไม่ต้องใช้อะไรเลยอะมึงมันถอดจิตดูได้เลย
อืม
อันนี้ก็ต้องกล้าพูดว่า
อืม
ปกติเวลาเราดูแล้วก็แบบโหต้องมานั่งแบบ
จะมี
มึงสัญญาตรงนั้น
เออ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 
มึง
เออ
ยังไงดีวะใครจะเป็นตัวร้าย
อันนี้แบบปล่อยจอย
ใช่
นะไม่มี
ปล่อย
อันนี้เราเราดูแบบ
เรื่องนี้คือไม่มี
ปล่อยใจจอยๆ
ปล่อยจอยมากทุกคน
แล้วมัน happy เนาะมันแบบว่า
จริงๆ ใช
ใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์
่
หมายถึงว่าใน ในระยะการดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลาย ๆ เรื่องที่แบบเราก็ต้องใช้พลังในการดู
อืม
มันก็สนุกแตกต่างกันเนาะไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ
อืม
แต่หมายถึงว่ากับเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบ เออ ถ้า you หาซีรีส์ที่เบาสมองอะปล่อยจอยอะคิด feel ว่าแบบ
แล้วมีความสุขอะเวลา
เออความสุข
ใช่
ดูอะเออ
คือแบบอาจจะแบบต้องลดเขาเรียกว่าอะไรลดความคาดหวังในแง่ของการที่แบบบทจะต้องหวือหวาหรืออะไร อันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้แบบนั้น
ใช
มันอาจ่จะไม่ได้มีโหตัวละครเยอะๆให้มึงต้องทายว่าใครจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยคือตัวละครมีแค่นี้แหละ
เออ
อืม
แต่เส้นเรื่องอ่ะ มันน่ารักเพราะความเป็นเขาไงความเป็นนักแสดงต้องชื่นชมจริง
อืม
ๆ นักแสดงเก่งมากเก่ง
เออ
อืมอืม
มากแบบ ทำให้เราแบบคอยตามมากไม่ว่าอยู่จะพูดอะไรก็คือแบบเฮ้ย
แล้วคือแบบ
ใครจะร้องเพลง มึงร้องเพลงเพราะอีกอ๋อน้อง
เนาะ
โอ
บอสหยุดดิ
จริงร้องเพลงเพ้ราะมากมึงและแสงแสงตรงครัวคือสวยมาก
หยุด ร้องเพลง
มึงคือมันเอื้อให้มวลแห่งความรักมันพรุ่งพล่านมากๆเลยอ่ะ
แบบ กู แต่งค่ะอย่างนี้เลยอะ
เออคือเหมือนร้องในงานแต่งงานแล้ว
อืม
เออ
หนึ่ง
ก็เพลงประกอบงานแต่งงานเท่านั้นมึง
จริง คือแสงมันอบอุ่นบ้านดูอบอวลไป
จริง
โค
ด้วย
ทุกอย่าง cozy
ซี่แบบ
ทุกอย่างความรักมันแบบโห
โคใจ อ่ะ
มาบดกาแฟ
สุกงอม
แบบ
สุกงอมสุด
มึงตื่นเช้ามาทำเพลงเพื่อรอคนที่เรารักลงมาทำอาหาร
ทำอาหารรอเตรียมอุปกรณ์นู่นนี่
สุดท้ายก็ยกวางเคาน์เตอร์โอเค
ความฝันความฝัน
แต่ไม่มีเคาน์เตอร์ด้วยมีแต่มีแต่เตาแก๊สเออ
ซิงค์ล้างจาน อ่างล้างจานหนึ่ง
ๆโอ้ย
เอ็นดูนะเพื่อนเรานะ
ชอบมาก
จะบอกว่าอย่างโนอึนก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเหมือนกัน
อืม อ๋อ
เธอโนอึนแบบตัวเล็กตัว
น่ารักมาก
เล็ก
จุ้มแบบ
เวลาเขาแบบ
อยากแบบแบบอย่างเงี้ยแบบ
คือเขาเขาเป็นคนแบบดูดื้อๆที่ดูน่าเอ็นดูเวลาอยู่
ใช
จริง
กับพี่พายุอ่ะเออ
่
เวลาบ่นฟ้าบ่นฝนยังน่ารักเลย
ใช่ ตอนแรกๆที่เราดูขำอะ
หลังๆไม่ได้บ่นฟ้าบ่นฝนละก็ยังน่ารักอยู่
ไม่ได้บ่นละ เราเลยนะมึงร้องทำไม <laughs> ชอบมาก
เออ น่ารัก
ดูตอนที่ดูกับพี่เต้ยเอ็นดูอันนี้คือแบบน่ารักจริง
เธอ โนอึนน่ารักมากเรารู้สึก
จริง โนอึนเป็นคนที่ต้องมี sense comedy สูง
เออเนอะ
เป็น
ใช่
เนอะ
character ที่ต้องใช้จังหวะของการเล่นแบบสูงมากยากยาก
อืม อืม
เนาะเพราะว่าตัวเลนเนี่ยด้วย
อืม
ใช่
ความที่พอเวลาเราดูซีรีส์เขาจะ
เลนล้นน่ะ เป็นเด็กล้นล้นอืม
เออ มันจะมีจังหวะอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวตัว
น้องดูเป็นคน alert alert
โนอึนอ่ะสามารถปรับสามารถมาใช้จังหวะใช้เออได้ดีมาก
carry ความตรงเนี้ยได้หมดเลยใช
อืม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 ่
จริงแล้วจังหวะที่ตัวเล็กตัวน้อยจังหวะเขินจังหวะตัวจุ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนอะ
อื
มึง
ม
อีกอันหนึ่งคือซ้อนมอไซค์
เขาน่ารักมาก
ความฝันไหมความฝัน
ความฝัน
มีมีผู้ชายใส่หมวกให้หมวกกันน็อก
เออ พี่ให้ใส่หมวกให้อะทุกวันนี้กูขับรถไปส่งรับส่งทุกวันนี้กูแบบ
เต้ยบอกว่าพอดิ
พอดิ
มึงสองคนนะ
มีคนโทรหาหมอม้าใครก็พวกกูเนี่ยแหละ
เออ พูดกัน แม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใครใครจะโทรหาแม่
เหนื่อย
อย่าเรา
ขออนุญาตพาเต้ยออกจากบ้าน
แล้วเหมือนเหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนกับว่าพอต่างคนต่างสองสองตัวละครที่มีความแตกต่างกันแบบ
อืม
เด็กปีหนึ่งกับวัยทำงานที่เขามีธุรกงธุรกิจแล้วก็มีเข้าไปสู่
อืม
อื
วงการมาฟงมาเฟียต่างๆแล้วเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะทำให้โลกของทั้งสองคนอ่ะเข้าเข้าหา
ม
มา
ใช่
กัน
บรรจบกัน
เริ่มอยากให้เรียนรู้โลกของกันและกันอื่
มาบรรจบกัน ใช
ใช่ ความแตกต่าง
ม ใช
เนาะ
จริง
่
แล้ววันที่น้องก้าวเข้าไปในสนามแข่งกลางเมืองนั้นอ่ะ
จะเป็นยังไงเนาะ
จะเกิดอะไรเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องราวเนาะ
อืมอืมอืม
เรื่องราวที่
เป็นเรื่องราวที่
มาที่ต้องมา
เขาต้องไปแข่งกันซะหน่อยละ
จริงแล้ว
อืมเพราะว่าไอคนนั้นก็คือดูห้าว ห้าวมากและยั่วมากยั่วตีนมากนะ
จริง จริง แล้วบอสหยุดดิ หยุดใส่ชุดแข่ง
โอ๊ยนั่นแหละ
ใครรู้จักน้องเป็นการส่วนตัวก็สามารถส่งคลิปนี้ไปบอกน้องได้นะคะ
จือ
ว่าโดนตกมาก
เออ
ดีมาก
หลงรักมากเลยนะตอนนี้
ดีมากดีมาก เก่งมากเล่นดีมาก
แล้ว ใช่แล้วแล้วอีกคู่หนึ่งเริ่มมีปล่อยกลิ่นออกมาละ
น่ารักมากเลยอ่ะชมสกายอีกคนนึง
เออ อ่ะ
โอ้โห
ได้
ได้
สกายน้ำหนัก comedy ดีมาก dynamic แบบ
นี่นี่เรายังชื่นชมน้องมาเสมอเหมือนกันสกายอะ
เนาะตั้งแต่ต้นนี่ไม่เคยแบบ
น้องพีท
มองข้ามสกายเลยทุกตอนมีสกายในจังหวะที่พอดีหมด
อืม น่ารัก
ชอบมากแบบ
ใช่
แล้ววันที่ เขาจะได้
จริงแล้วพระพายเริ่มเกริ่นถึงแล้วอ่ะ
เริ่มมาตามหา
เริ่มมาตา
ตามหา
อยากมาตามหาว่าไอ้เพื่อนคนนั้นเป็นใครเออ
มหาแล้วเพื่อนของไอ้เจ้าเด็กดื้อคนนั้น เริ่มแหละ
เออเริ่มมีกลิ่นมาละนิดนึง
ฉันว่ามันน่าจะเป็นอีก อีกรสชาติหนึ่งอีกวันหนึ่งที่ดีเพราะว่าเจ้าพี่พระพายก็เป็น
รสชาติหนึ่งนะ อืม อืม
feel อยู่ในรถเหมือนกันใช่ไหมเขาเป็น
ใช่ใช่ก็ชอบไปแข่งรถเหมือนกันอารมณ์แบบเป็นนักแข่งของสนามพี่พายุจะเป็นคนเป็นช่าง
อ่ะ
ควบคุม
เออ
เอออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลตรงนั้นอ่า
แต่อันเนี้ยฉันเห็นฉันนึกภาพย้อนไปใน
เออ
อี พี เนี้ยฉันนั่งแล้วฉันก็แบบว่า
ยังเขินไม่เลิกเหมือนมีพี่พายุมาร้องเพลงให้ฟัง
โอ้
เกรงกิเลส
ห้ามหลบตาเพื่อนกูตาโตเลยเพื่อนกูตาเบิ่งเลย
ก็ตั้งอย่างงี้
เพื่อนกูตาแข็งเลยจะไม่กระพริบ
ไม่หลบ ไม่กระพริบเลยค่ะ ดูอย่างเงี้ย
โอ้ยน่ารัก
น่ารักอ่ะ
อ๋อน่ารักจริง
เอ็นดูมาก
ชอบแต่แบบน้องเลยแบบโอ้ย
จริง มือถ้าเราได้ดูตอนเรียวไทม์คงแบบโอ้โห
มึงแตกแตนแน่นอน
ขอโทษด้วยที่กูไปอยู่ไหนมา
ขอโทษเออ
ขอโทษที่มาช้าแต่ทุกคนมากรีดกับพวกเราได้อีกนะเออมามามาเม้นมาเมาท์มอยแล้วก็มาบอกได้ว่าตอนนั้นหนูรู้สึกยังไงหรือว่าดูอีกรอบแล้วหนูก็ยังไม่หายรู้สึกเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริง จริง
ก็มาเมาท์มอยด้วยกันได้นะทุกคน
น้องบางคนบอกว่าพี่หนูจะมาดูกับพี่อีกแม้ว่าหนูจะดูไปแล้วสิบรอบขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆจริงเราขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
จริง
มากๆเลย
มาดูพวกเราเสียอาการ
จริงเราจะบอกว่าเรื่องนี้คือเราไม่เหงาเลยคือแบบทุกคนมาคุยกับเราแบบสนุกสนานเออขอบคุณมากๆเลยนะทุกคน
ไม่เอาเลยน้องๆเออน้องๆขอบคุณมากจริงขอบคุณมากจริงนะ อุ้ยดีใจแทนแบบทั้งแฟนนิยายเอง
เนาะ แฟนซีร
แฟนซีรีส์แฟนนักี
เออ
ส์
แสแล้วก็แฟนๆนักแสดงทุก
อ
คุณแม่แม่
คน
ืม
เองหรืออะไรเราก็ตามงานเขามาหลายเรื่องเนาะเราเออดีใจดีใจ
อืม อืม
แต่อีพีแล้ว
กับเขา
อี พี เนี้ยแบบว่าพอแบบ อี พี นั้นอีกสิ่งหนึ่งก็คือแบบว่าพวกแสงเหมือนที่เราบอกไปอะแสงบรรยากาศต่างๆเขาแบบดูแบบตั้งใจปั้นตั้งใจประดิษฐ์ใน
เออสวย แสงในห้องทุกห้องอย่างที่พี่อ้อมบอกคือดี
เออ
อืมสวยมากดีดีหมดเลยทุกคนชอบ
หมดเลยอืม จริง
character แม่ก็
น่ารัก
ด
เออไม่น่ารักอะ
ี เนียนตาหมามาเนียนตามากไม่รู้สึกประดักประเดิดอะไร
หมามา หมามาธรรมชาติมากเนาะ
ใช
เลย
อื่
สายฟ้าก็ดี
ม พี่สายฟ้า
เนาะ
จังหวะดีหมดเลยชอบชอบโดยรวมชอบทั้งหมดเลยค่ะ
ชอบพี่น้องอ่ะไม่ใช่พี่สายฟ้าก็หล่อ
หล่อสิ
เออชอบความเครา
สายฟ้ายังว่างอยู่หรือยังไงดี
ชอบ ตอนนี้เป็นน้องเรนไง
โอเค
เขาไม่เขาไม่ค่อยเขว
ขวาขวา
เพราะว่าพี่สายฟ้าไม่ไม่ไม่ยกขึ้นเคาน์เตอร์ก็เลยยังแพ้อยู่
เออ อยากเป็นน้องเลนเท่านั้น
อยากเป็นน้องเรเท่านั้น
อืม
เพราะว่าพี่สายฟ้ากำลังชงน้องเรนให้กับพี่พายุอยู่ พาน้องไป สนามแข่งเออเดี๋ยวพี่พาไปดูอะไรดีๆเออ
ชอบมาก
เออ
เออนะ
ไปดีกว่า
เออ
โอ๊ย
ก่อนที่เพื่อนเราจะฝันไปมากกว่านี้เออ
จริงไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณ iQIYI ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ